ใครกำลังรอข่าวดีบอกเลยว่าคำทำนายของการฝันเห็นปลาไหลในลักษณะนี้ข่าวดีที่กำลังรอคอยกำลังจะมาเยือน อะไรที่มุ่งหวังไว้จะประสบความสำเร็จเพียงแต่จะต้องใช้ความพยายามที่ค่อนข้างมากและความอดทนรอค่อนข้างสูง แต่แน่นอนว่าไม่ว่าสิ่งที่คุณหวังไว้จะเป็นอะไรท้ายที่สุดแล้วมันจะกลายเป็นของคุณในด้านโชคลาภสำหรับผู้ที่เห็นปลาไหลจำนวนหนึ่งตัวนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภโดยที่ไม่ได้คาดฝันเป็นลาภที่พุ่งงอเข้าใส่ตัวคุณแม้คุณจะอยู่ของคุณเฉยๆโดยไม่ได้ทำอะไรเตรียมรับให้ดีช่วงนี้หมั่นคิดทีทำดีเป็นการเสริมดวง นอกจากข่าวดีแล้วสำหรับผู้ที่ฝันเห็นปลาไหลเช่นนี้ยังมีคำเตือนที่ต้องระวังนั่นคือช่วงนี้คุณอาจมีดวงในการประสบอุบัติเหตุได้หากไม่ระวังหรือประมาทซึ่งงออาจมาจากตัวคุณเองหรือจากคู่กรณีของคุณก็ได้เพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจเพื่อความอุ่นใจและป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุเลวร้ายก่อนแก้ไขขอแนะนำว่าให้มีสติอยู่ตลอดเวลาใช้ชีวิตไม่ประมาทเลขเด็ดเลขนำโชค หนึ่ง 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 สาม สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า